สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบณรงค์ฤทธิ์ศิรินัยเป็นหัวหน้ากองพันนักเรียนนายสิบที่2ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกองร้อยในกองพันนักเรียนนายสิบที่2ว่ามีกองร้อยอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้ากองบังคับการกองพันนักเรียนนายสิบที่2ครับโดยมีท่านพันโทนครพิมสารเป็นผู้บังคับกองพันนะครับสีประจำกองพันคือสีเขียวนะครับหมายถึงความอุดมสมบูรณ์การเจริญงอกงามการเจริญเติบโตและความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกองพันของเรานะครับมีทั้งหมด4กองร้อยนะครับเราไปชมกองร้อยแรกกันเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้ากองร้อยจงอางครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบก้องเกียรติสนธิหัวหน้ากองร้อยจงอางครับ
ครับขออนุญาตหัวหน้ากองร้อยครับแนะนำสัตว์ประจำกองร้อยทางสัญลักษณ์และทางทหารและสถานที่ต่างๆในกองร้อยด้วยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กองร้อยนักเรียนนายสิบที่1กองพันนักเรียนนายสิบที่2กองร้อยจงอาง สีประจำกองร้อยคือสีแดงครับ สัตว์ประจำกองร้อยคืองูจงอาง จงอางจัดได้ว่าเป็นงูชนิดหนึ่งเป็นงูพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีน้ำพิษมากและอันตรายกว่างูเห่างูจงอางอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับประเทศไทยจะพบงูจงอางได้ในตามภาคใต้ลักษณะนิสัยไม่เป็นผู้รุกรานจะอาศัยความคล่องแคล่วหลบหลีกแต่ถ้าหากถูกรบกวนหรือถูกทำลายแหล่งอาศัยโดยเฉพาะในที่ที่มีไข่ของจงอางอยู่จงอางจะโกรธและชูแผ่แม่เบี้ยขึ้นมาและฉกกัดศัตรูอย่างรวดเร็วซึ่งจะกัดไม่ปล่อยเพื่อปล่อยน้ำพิษทำให้เหยื่อถึงแก่ความตายอย่างรวดเร็ว ความหมายทางสัญลักษณ์ทหารไม่รุกรานใครก่อนแต่ถูกทำร้ายจะต่อสู้อย่างเหนือชั้นมีดีไม่อวดโอ้ถึงคราวตอบโต้โชว์พิษร้าย ความหมายทางทหารความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่อำนาจกำลังรบความรวดเร็วในการโจมตีครับ สำหรับโครงการประจำกองร้อยนะครับก็จะมีโครงการแปลงเกษตรพอเพียงเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับ ต่อไปนะครับในส่วนของสวัสดิการกองร้อยก็มีห้องตัดผมประจำกองร้อย มีชมรมคนแกร่ง ราวบาเดี่ยวและราวดึงข้อเพื่อให้นักเรียนนายสิบได้เสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงตรงตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ต่อมาคือร้านค้าสวัสดิการหรือ PX มีขนมให้นักเรียนนายสิบได้เลือกกินมากมายนะครับเพื่อพักผ่อนผ่อนคลายจากการฝึกที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อยนี่คือจุดพักผ่อนของกองร้อยจงอางครับ จบแล้วสำหรับกองร้อยจงอางครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้ากองพันที่จะพาน้องๆไปสู่กองร้อยต่อไปครับ
มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกองร้อยต่อไปกันเลยครับ ครับแล้วก็มาถึงกองร้อยที่2ของเราแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้ากองร้อยขออนุญาตหัวหน้ากองร้อยแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบบริบูรณ์ยางสีอ้อเป็นหัวหน้ากองร้อยฉลามครับ
ครับขออนุญาตหัวหน้ากองร้อยแนะนำกองร้อยและสถานที่ต่างๆไปเลยครับ
และนี่ก็เป็นในส่วนของพื้นที่ของกองร้อยนักเรียนนายสิบที่2กองพันนักเรียนนายสิบที่2ครับ สีม่วงคือสีประจำกองร้อย และฉลามเป็นสัตว์ประจำกองร้อยครับ ฉลามได้ฉายาว่าราชาผู้สง่างามแห่งท้องทะเล นักล่าแห่งรัตติกาล หรือฉลามครีบเงินได้ฉายาว่าสุภาพบุรุษแห่งโลกสีคราม แต่ฉลามที่เป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดคือฉลามขาว ฉลามขาวเป็นนักล่าที่มีรูปร่างสง่างาม ว่ายน้ำได้รวดเร็วมาก มีฟันที่แหลมคม ความหมายทางสัญลักษณ์ เป็นนักต่อสู้ นักรบที่มีความสง่างาม เข้มแข็งรวดเร็ว ความหมายทางทหารครับ เป็นการครอบครองความเป็นเจ้าทะเล การครองห้วงสมุทร และนี่ก็เป็นในส่วนของแปลงเกษตรพอเพียงของกองร้อยฉลามครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของลานพื้นแข็งที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา บาสเกตบอล และกิจกรรมของกองร้อย ถัดจากนี้จะเป็นในส่วนของสนามฟุตบอลของกองร้อยฉลามครับ และนี่ก็เป็นจุดที่ใช้ในการเสริมสร้างความแข็งแรงของนักเรียนนายสิบตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักเรียนกองร้อยฉลาม และหลังถัดจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าสวัสดิการ PX ที่มีอาหารมากมายให้เลือกซื้อครับในยามที่เราฝึกอย่างเหนื่อยล้าอาหารอร่อยกันเลยทีเดียว และในจุดสุดท้ายของกองร้อยฉลามนะครับ นั่นก็คือป่าอเมซอนครับ
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับกองร้อยฉลามของเรานะครับ หัวหน้ากองร้อยครับมีอะไรฝากถึงรุ่นน้องที่จะสนใจในการเข้ามาอยู่กองร้อยฉลามบ้างครับ
ก็ฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปด้วยนะครับว่าความสำเร็จบางครั้งอาจต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ มันถึงจะพาน้องไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 2 กองร้อยนะครับเหลืออีก 2 กองร้อยนะครับ ผมจะพาติดตามใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ